คณะแพทย์นะครับให้ช่วยขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าองค์ความรู้ในศาสตร์ศิลปกรรมเนี่ยสามารถไปใช้ประโยชน์กับสังคมกับชุมชนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากนะครับจริงๆแล้วงานในศาสตร์ทางด้านศิลปศาสตร์เนี่ยครับก็เป็นศาสตร์ที่ต้องใช้ความเพียรพยายามนะครับความมานะอุตสาหะนะครับแล้วก็ความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งการที่เราตั้งใจเพียรพยายามและก็ส่งต่อไปให้กับผู้ที่ให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้สองสิ่งเนี่ยมาเจอกันและเกิดคุณค่านะครับกับสังคมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
แรกๆที่คุยงานผมก็แอบกังวลนิดนึงเพราะว่า เราจะทำได้สวยงามตามที่คณะแพทย์คาดหวังไว้ไหมทางคณะแพทย์ก็เหมือนให้กำลังใจว่าโอเคเราอยากให้นักศึกษาทำทุกคนอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าลูกศิษย์ของผมทำได้มันเป็นชิ้นงานของคณะศิลปกรรมสาขาออกแบบประยุกต์ศิลป์แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับคณะแพทย์ที่เล็งเห็นถึงงานศิลปะที่มันมีคุณค่าผมก็ฝากขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับทุกๆท่านนะครับที่เล็งเห็นถึงความงดงามของศิลปกรรมนะครับเราได้ทำโล่ ที่มันสำคัญแล้วก็มอบให้กับคนสำคัญสิ่งนี้นะผมคุยกับนักศึกษาตลอดคุณต้องภูมิใจกับโล่ของคุณเพราะว่าโล่ของคุณมันจะไปอยู่กับคนที่สำคัญและก็จะอยู่ยาวนานจนลูกหลานเขาเห็นนะครับมันจะมีชื่อของคุณที่เขียนอยู่ด้านหลังซึ่งนี่แหละผมพยายามบอกลูกศิษย์ว่าคุณต้องภูมิใจกับโล่ของคุณที่คุณทำไปนะครับ
สำหรับผลงานที่นักศึกษาได้สร้างสรรค์ในครั้งนี้นะครับก็เขาใช้แรงบันดาลใจนะครับจากองค์ความรู้ที่เขาได้พบเจอในพื้นถิ่นนะครับวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่นะครับมาผนวกกับแนวความคิดแรงบันดาลใจของเด็กๆนะครับเพื่อที่จะให้ผลงานทุกชิ้นที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับ
ขั้นตอนในการทำชิ้นงานนะครับจะแบ่งชิ้นงานออกเป็น2ประเภทด้วยกันคือ1ดินพื้นบ้านนะครับจากอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็2ดินพอร์สเลนนะครับจะใช้เทคนิค Blue and White นะครับซึ่ง2เทคนิคนี้กระบวนการแตกต่างกันนะครับหลังจากที่เราได้ปรับแก้สเก็ตแล้วก็ขึ้นชิ้นงานนะครับก็จะให้นักศึกษาขึ้นชิ้นงานโดยใช้เทคนิคการกลิ้งแผ่นดินให้เป็นวงกลมนะครับแล้วก็นำไปเผาดิบหลังจากนั้นก็นำมา paint นะครับถ้าเป็นเทคนิค Blue and White ก็จะเผา2รอบด้วยกันคือเผาดิบรอบหนึ่งแล้วมา paint แล้วก็จะไปเผาเคลือบอีก1รอบส่วนดินพื้นบ้านนะครับดินมายอเราก็จะเผาแค่1รอบเท่านั้นครับก็จะได้เป็นตัวชิ้นงานขึ้นมาครับ
ในงานชิ้นเนี่ยผมรู้สึกชอบครับมันท้าทายตัวเองแล้วก็ผมตั้งใจทำชิ้นนี้มากๆมันใช้เวลานานมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจกับมันมากๆครับ
ก็ตอนแรกค่อนข้างหนักใจครับผมเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่เคยทำงานปั้นเลยแรกๆก็แอบจะลังเลอยู่ครับผมแต่ว่าหลังจากทำมันออกมาได้สำเร็จเนี่ยก็คิดว่าภูมิใจอย่างมากเลยครับผม
ก็รู้สึกค่อนข้างท้าทายค่ะ เพราะว่าเราทำงานส่งอาจารย์ เรื่องการได้รับมอบหมายงานอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่เคย ก็มันเป็นโอกาสที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอกล่าวขอบคุณก่อนเลยนะครับที่ทำให้นักศึกษาอย่างพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงานชิ้นนี้ได้เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองทำประโยชน์ให้กับคณะแล้วก็มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆให้กับคณะอื่นๆเนี่ยมันเกิดความภาคภูมิใจมากๆครับผม
หนูรู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีทักษะด้านนี้ แต่อาจารย์ก็ มอบโอกาสให้หนูได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ หนูและเพื่อนๆทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆค่ะ ก็หวังว่าผู้มีอุปการะคุณจะชอบผลงานของพวกหนูทุกคนนะคะ
การทำงานครั้งนี้นะครับเด็กๆได้เรียนรู้ประสบการณ์มากมายนะครับก็แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานปั้นออกมาผ่านเทคนิคเซรามิกนะครับนักศึกษามีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกที่พูดถึงเรื่องของการแบ่งปันเราได้ประสานกับทางคณะแพทย์นะครับมีการปรับแก้สเก็ตนะครับปรับแก้ตัวชิ้นงานนะครับซึ่งเราก็ได้อธิบายให้นักศึกษาฟังว่านี่แหละคือกระบวนการรับงานของสาขาออกแบบประยุกต์ศิลป์ก็เป็นการสอนนักศึกษาให้เรียนรู้ว่าทักษะการใช้ชีวิตจริงการรับงานจริงเป็นแบบไหนนะครับเขาก็จะเรียนรู้ว่าโอเคงานเขาบางทีมันกิ้งไม่เสมอบางทีมันเผาแล้วมันแอ่นทำเสร็จแล้วไม่สมบูรณ์ไม่สวยงามเราจะต้องปรับแก้อย่างไรนักศึกษาได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงนะครับ
เด็กๆนะครับก็ได้ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้นะครับเพื่อที่จะมอบเป็นของที่ระลึกนะครับให้กับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับก็หวังว่าผลงานชิ้นนี้นะครับจะสร้างความประทับใจและก็เป็นตัวแทนความขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเนี่ยได้มอบให้กับสังคมได้มอบให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับ